Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ ที่โดดเด่น และทรงพลังกว่าเดิม ตอบโจทย์ทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเส้นทางในเมือง หรือออฟโรดโครงสร้างตัวถังแข็งแกร่งผสานกับเทคโนโลยีสุดล้ำทำให้มั่นใจในทุกเส้นทางภายนอกได้รับการออกแบบ ให้ดูหรูหรา และดุดันกระจังหน้าขนาดใหญ่ เสริมความแข็งแกร่งไฟหน้าเลดทรงสปอร์ตพร้อมไฟ ดี อาร์ เอล เพิ่มความโฉบเฉี่ยวล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้กว้างขวาง และหรูหรามากยิ่งขึ้นวัสดุพรีเมียมถูกนำมาใช้ ในการตกแต่งเพื่อเพิ่มความหรูหรา และความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยถูกรวมไว้ในจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นไปอย่างราบรื่นระบบเสียงระดับพรีเมียม ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทางเบาะนั่งถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระ และสามารถปรับไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายแอร์อัตโนมัติแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความเย็นที่เหมาะสม เครื่องยนต์ของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและไฮบริด โดยเครื่องยนต์ดีเซลได้รับการพัฒนาให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ยังคงให้พละกำลังที่เหนือชั้น ส่วนรุ่นไฮบริดช่วยลดการปล่อยมลพิษ และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงระบบส่งกำลังได้รับการปรับปรุง เพื่อการขับขี่ที่ราบรื่น และมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับโหมดได้ตามสภาพถนน ระบบความปลอดภัยใน Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาไปอีกขั้นด้วย Toyota Safety Sense ที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชน พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัย และระบบตรวจจับมุมอับสายตาช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่ง ถูกออกแบบให้รองรับแรงกระแทกได้ดีพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะที่ทำให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์ระบบสตาร์ทรถยนต์ผ่านรีโมทและกล้องรอบคัน ช่วยเพิ่มมุมมองขณะจอดรถหรือขับขี่ในพื้นที่แคบระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ ด้วยดีไซน์ที่หรูหราสมรรถนะที่ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัย และระบบความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก จึงเป็น เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางไม่ว่าคุณจะใช้งานในชีวิตประจำวันหรือออกผจญภัยในเส้นทางที่ท้าทาย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก พร้อมเป็นเพื่อนร่วมทางที่คุณวางใจได้